สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทุกท่าน ปลูกถั่วงอกทานเองแบบง่ายๆในตะกร้า เพียง 3 วันจะได้ทานถั่วงอกสดอร่อยกันจ้า สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเมล็ดถั่วเขียวจ้า แม่ผึ้งจะนำไปแช่น้ำไว้1คืนนะคะ เพื่อบ่มให้มีรากอ่อนงอกออกมา ถั่วงอกของเราจะได้โตไว นี่ค่ะหลังจากแช่น้ำไว้นะคะ มีรากแล้ว วันนี้แม่ผึ้งจะปลูกในตะกร้าใช้เป็นตะกร้าใส่ของหรือว่าตะกร้าขนมจีนก็ได้ค่ะ อันดับแรกเราก็จะใช้ทิชชู่นะคะ รองที่ก้นตะกร้า เสร็จแล้วก็นำถั่วเขียวค่ะ ใส่ลงไปให้เต็ม ข้อดีของการปลูกแบบนี้เราสามารถปลูกถั่วงอกได้หลายๆชั้นนะคะ เป็นแบบคอนโดขึ้นมาได้เลย แม่ผึ้งจะปลูกประมาณ 3-4 ชั้นเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนชั้นบนสุดนะคะ เราก็จะปิดด้วยทิชชู่ค่ะ ในการปลูกถั่วงอกให้โตไวๆนะคะ เขาไม่ชอบแสง แม่ผึ้งก็จะใช้หม้อค่ะที่มีอยู่ในครัวนี่แหละจ้ะ นำตะกร้าที่ใส่ถั่วเขียวเรียบร้อยแล้วเนี่ยวางลงไป แล้วก็พรมน้ำให้ทั่วเลย สุดท้ายก็ปิดฝาหม้อได้เลยจ้ะ กันแสงเข้า ในตอนเช้าเราก็มาเปิดหม้อดูถั่วงอกน้อยๆของเราเลยค่ะ นี่เริ่มตั้งต้นขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ทิชชู่จะช่วยทำให้รากมีที่ยึดเกาะนะคะ ต้นสวยแล้วก็โตไว วันแรกก็เริ่มโตกันหมดแล้วชื่นใจจังเลย พรมน้ำให้ทั่วนะคะ อย่ารดน้ำให้เยอะเกินไปนะจ๊ะ เพราะว่าจะทำให้รากเน่าได้ ก๊อกก๊อกก๊อก วันที่2แล้วจ้า อู้หู โตขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ถั่วงอกคอนโดของเรานะคะ พรมน้ำให้ทั่วเลยจ้า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องๆก็จะโตเต็มที่เราสามารถที่จะเก็บทานได้แล้ว วันที่3แล้วจ้าทุกคนนี่นะคะ ผลงานการเพาะถั่วงอกในตะกร้าของเรา ง่ายๆแบบนี้นะคะ ดูสิคะ ต้นอวบน่าทานมากๆเลย การที่เรารองด้วยทิชชู่นะคะ ก็ทำให้เขาเติบโตได้สะดวก ต้นตรงสูงแบบนี้เลยจ้ะ ดึงขึ้นมาง่ายๆนะคะ ถั่วงอกคอนโด3ชั้นของแม่ผึ้งพร้อมไปทำอาหารแล้วจ้ะ ก็นำมาตัดราก นำไปล้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอร่อยๆด้วยกันเลย นี่นะจ๊ะผลผลิตของการปลูกถั่วงอกในตะกร้าแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ลองทำตามแม่ผึ้งดูนะคะ เช้านี้เราก็จะทำเมนูผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้หมูสับค่ะ ปรุงรสเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาล แค่นี้จ้ะเราก็จะได้เมนูอร่อยๆจากถั่วงอก ถ้าท่านชอบสาระดีๆ พร้อมเมนูอร่อยในทุกๆวัน กดติดตามครัวแม่ผึ้งได้ทาง Facebook และก็ YouTube ด้วยนะคะ